สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับอีสานร่มเย็นนะครับก็สำหรับวันนี้เองนะครับผมก็จะมาพามาห่อฝรั่งนะครับโดยใช้นะครับตัวนี้นะครับ ถุงนะครับถุงห่อผลไม้หรือว่าถุง กัน UV นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปห่อโดยใช้กระดาษนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ยซื้อมาจาก Lazada นะครับผมก็ เป็นขนาด 6x14 นะครับผมก็คุณภาพ 100% เขาเขียนไว้แบบนี้นะครับหยิบง่ายป้องกัน แมลงนะครับป้องกันแมลงวันทองนะครับคุ้มค่านะครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาเนี่ยประมาณ5ห่อนะครับตกห่อละประมาณ 27-28 บาทประมาณนี้นะครับผมห่อหนึ่งก็น่าจะประมาณ100ใบได้นะครับ ก็ในการใช้งานเนี่ย ก็คือเราสามารถที่จะใช้งานได้ 2-3 รอบอันนี้เขาเคลมมาแบบนี้นะครับก็ใช้งานได้ประมาณ 2-3 รอบเลยนะครับผมสมมติว่าเราห่อครั้งแรกแล้วเนี่ยพอ ฝรั่งโตเราก็แกะออกมาแล้วก็สามารถนำไปใช้ห่อใหม่ได้นะครับอันนี้ก็คือ จากที่เขาเคลมมานะครับทีนี้เรามาดูลักษณะของถุงนะครับลักษณะของถุงนะครับถุงมันเนี่ยจะไม่เหมือนนะครับ จะไม่เหมือน ถุงพลาสติกทั่วไปนะครับมันจะออกเป็นหยาบๆนะครับ ออกหยาบๆคล้ายๆคล้ายๆกระดาษแก้วหน่อยๆนะครับแต่ว่ามันอ่อนกว่าเนาะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวผมเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับลักษณะของถุงเนี่ยมันจะเป็นขุ่นนะครับ ขุ่นสมมติว่า ผมแกะออกมาสักด้านหนึ่งแบบนี้นะครับเห็นไหม แบบนี้นะครับจะมองไม่ทะลุผ่านนะครับมันจะเหมือนกระดาษเลยนะครับตรงนี้เนี่ยเห็นไหมฮะอันนี้ก็คือหน้าเดียวนะครับที่ผม แบ่งออกมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมก็คือเป็นขุ่นๆเลยนะครับก็จะเหมือนกระดาษแต่ว่ามันจะอ่อนกว่ากระดาษนั่นเองมันจะเหมือนถุงพลาสติกนะครับ ลักษณะนะครับการทนความทนทานต่อแรงดึงครับผมว่ามันก็โอเคนะ เนี่ย โอเคอยู่นะครับน่าจะได้อยู่ 2-3 รอบเหมือนที่เขาเคลมนะครับและทีนี้เนี่ย นอกจากขนาด 6x14 แล้วเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายขนาดตามเหมือนกับถุงพลาสติกทั่วไปเลยก็คือสามารถที่จะห่อมะม่วงห่อฝรั่งห่ออย่างอื่นได้นะครับพวกอะไรล่ะ อย่างอื่นที่ลูกใหญ่กว่านี้นะ <laughs> ครับน่าจะได้อยู่นะครับเพราะว่ามันจะมีอีกหลายหลายขนาดด้วยกันนะครับเพื่อนๆก็ลองไปสั่งดูนะใน Lazada นะครับส่วน ห่อแล้วจะเป็นยังไงเนี่ยอันนี้เนี่ยผมก็ยังไม่รู้นะเพราะว่าผมก็เพิ่งลองห่อเหมือนกันนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะมาห่อให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูอีกหลายๆรอบว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับเจ้าถุง กัน UV ตัวนี้นะครับผมเรื่องความสะดวกเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงนะครับ มันสะดวกแน่นอนเพราะว่าเราไม่ต้องไปใช้กระดาษ ไม่ต้องไปเปลืองกระดาษนะครับ ไม่ต้องไปใช้แม็กแยบอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยถ้าใช้กระดาษช่วงฝนตก กระดาษก็หายจริงไหมฮะกระดาษก็ละลาย กระดาษก็เปื่อยลงไปบ้างนะครับ แล้วก็ลักษณะของกระดาษเนี่ยบางทีเนี่ยถ้ามันเปื่อยมันเราฉีกลงแล้วเนี่ยมันก็จะเกลื่อนกับพื้นที่ของเรานะครับ มันก็จะดูไม่สวยงามด้วยนะครับ แต่ถ้าเราใช้ตัวนี้เนี่ยเราก็ สามารถแกะออกแล้วก็เอาไปใช้ในรอบต่อไปได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่ามันเสียชำรุดขึ้นมานะครับ เราก็แกะออกแล้วก็ เก็บไปทิ้งได้นะครับ ผมมันจะไม่เปื่อยแล้วก็ลงกับพื้นอยู่กับพื้นเหมือนเป็นกระดาษนะครับผม ก็นี่ก็คือข้อดีของมันนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นยังไงผมยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมลองห่อก่อนเนาะเดี๋ยวผมลองห่อดูก่อนนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนผลลัพธ์เนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อนๆติดตามไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ก่อนจะห่อก็เหมือนเดิมนะครับหนึ่งเลยเนี่ยก็จะมีเนี่ยนะครับ แปรงสีฟันนะครับ มาปัดตรงจุกนะครับ ตรงจุกของ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะใบนะ เพราะว่า เดี๋ยวเพื่อนๆมองไม่เห็นนะครับ มาปัดตรงจุกตรงนี้นะครับ จุกตรงฝรั่งนะครับ เพื่อที่จะป้องกันมดแมลงที่มันมีไข่อยู่ข้างในนะครับ บางทีมีไข่ของ เพลี้ยบ้างของแมลงบ้างอะไรต่างๆนะครับ เราก็ปัดออกไปก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ หลังจากนั้นครับเราก็ใช้ถุงห่อเนี่ยครับห่อเลยนะครับ เราต้องตัดตัวก้นมันด้วยนะครับ เพราะตัวนี้เนี่ยมันยังไม่ได้เจาะก้นมานะ ตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้เจาะก้นนะครับ บางรุ่นเนี่ยเห็นเขาบอกว่ามีการเจาะก้นมาให้นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยยังไม่มีนะครับ เราต้องใช้กรรไกรนะครับในการตัดนะครับ ตรงนี้ผมยังไม่ได้ตัดนะ เดี๋ยวห่อเสร็จแล้วไปเอากรรไกรมาตัดเพื่อที่จะระบายน้ำนะครับเผื่อฝนตกนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยเห็นไหมฮะลดเวลาในการห่อลงเกือบ 2-3 เท่าเลยนะครับ เพราะว่ากระดาษเราไม่ต้องห่อแล้วก็เราไม่ต้องไปเย็บไปอะไรนะครับ มาทำความสะอาดลูกเสร็จปุ๊บห่อเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับผมก็ลองใช้งานกันดูเนาะตอนนี้นะครับ ก็ไม่ผมก็ถือว่าไม่แพงนะ เพราะว่ามันก็มีลดอีก ถ้าเราซื้อเยอะมันก็จะลดลงไปนะครับ ตามราคาที่เราตามจำนวนที่เราซื้อนะครับ ก็มันก็เป็นข้อดีของมันนะครับ ก็คือประหยัดเวลาแล้วก็สะดวกนะครับ สำหรับวันนี้เองเนี่ยก็ใครที่สงสัยอะไรตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ